สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับ จับผึ้งโพรงป่าแบบบ้านๆครับ EP ที่ 7 นะครับผม วันนี้เรามา จับให้ ในขนำร้าง ในสวนยางครับสวนยางพาราครับผมครับเดี๋ยวจะเบนกล้องไปให้ดูนะครับ
โอ้น้ำผึ้งเยอะเป็นเปียเลย
ครับผม ในขนำร้างนะครับ น้ำผึ้งสวยครับผม มันเกาะอยู่มันเป็นขนำสองชั้นนะ
โอ้เอาไม้ปัดไหน
ขนำสองชั้นครับมันเกาะอยู่ด้านล่าง ของชั้นล่างครับสวยมากครับน้ำผึ้ง เดี๋ยวเราเอาท่อน้ำมันไปก่อนครับแล้วค่อย มาเอาตัวใส่กล่องอีกครั้งหนึ่งให้มันเกาะกลุ่มให้ดีก่อนครับ เอาท่อหลังมันไปก่อนครับเอาท่อน้ำหวานไปก่อน เอาตั้งมาเลย
อย่าติดตัวนะ
อันนี้เราไว้ย้ายที่หลังนะครับรังมัน ย้ายใส่กล่องทีหลัง เราจับเอาน้ำหวานมาก่อนครับ หัว EP ที่ 7เนี่ยครับเรามาจับผึ้งโพรงป่า อยู่ในขนำรังนะครับ น้ำผึ้งเยอะมากครับรังนี้ครับ แต่ ยังอ่อนสักนิด ตัดเลย พอนี้เป็นเล่มใหญ่ไหมโอเค ตัดยากเป็นเล่มใหญ่ ตัดยากเป็นเล่มใหญ่ ก็1 2 3 4 5 6 7 8 ชั้นครับ น้ำผึ้งก็อยู่ประมาณ 4 ถึง 5 ขวดครับ อยู่ประมาณนั้น เรียกว่าได้กี่ขวดนะ
แต่ว่าสร้างทุกอย่าง สี่ดีทุกว่าใช่ไหม
เมื่อวานนะครับที่ว่าจับไป EP 1 ถึง EP 6 ครับ อยู่ประมาณ 30 ขวดครับหรือไม่ก็ประมาณ28 29 ขวดประมาณนั้นครับ จะทยอยลงคลิปเรื่อยๆครับ
จับได้ก่อนนะ
อันในชั้นนั้นเอาปัด
ตัดถึงก่อนนะ
ปัดกึ่งมานะครับเดี๋ยวเราจะ พาเข้าให้ดูนะครับ นี่ครับ น้ำผึ้งเยอะมากครับ นี่ครับเป็นก้อน สวยน้ำผึ้งสวยครับ ควันพอแล้วมั้ง
พอก่อนนะ
มันทั้งมาทั้งนี่มันแข็ดิ กล้องไม่โฟกัส
ไม่มีขึ้นกัน
นี่ครับน้ำผึ้งนะครับ สวยงามครับ คือ เหมือนชั้นเนี้ยครับ น้ำผึ้งทั้งชั้นนะครับที่ยังไม่ปิดตาก็เป็นน้ำผึ้งนะครับไม่ใช่ตัว เนี่ยครับ มันก็ตัดยากหน่อยนะครับเพราะมัน พ่นซอสถังนี่ซอสถังไตแทงทางนี่ แทงทางข้างนี่ แทงทางข้างนี่ ดู นี่ครับน้ำผึ้งทั้งก้อนนะครับ ไม่มีตัวผสมนะครับ ตัวแค่นิดเดียวครับรังนี้ไม่เยอะ ไปเลย ก้อนนึงเป็นกิโลเลยครับ น้ำผึ้ง1ขวด ขวดขาวขวดเฮลูบอยครับ ก็อยู่ประมาณน้ำหนัก ตอน1ขวดก็อยู่ประมาณ1กิโลจุด1กิโล2ขีดอยู่ประมาณนั้นนะครับ1กิโล2ขีดถึง3ขีดประมาณนั้น เนี่ยครับ มันมีน้ำผึ้งแก่ด้วยนะครับอันนี้ครับ
ควันเยอะจริง
นะครับฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม พวกผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผม อันนี้ มาจับเพื่อจะ เอาตัวมันใส่กล่องนะครับแต่ วันนี้ไม่ได้เอากล่องมา เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาทีหลังครับเอาตัวมันทีหลัง จับ ตัดไอ้นี่ออกก่อน นี่มันตัวว่าน้ำเนี่ย
หนัง นี่ตัวไหน ของตัว
ตัวแทบจะไม่มีครับอ๋อชั้นถัดไปมีครับมีเริ่มมีตัว ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม อยากถามอยากปรึกษาเรื่องเลี้ยงผึ้งโพรงป่า แอด ID Line มาหรือโทรมาก็ได้นะครับเบอร์โทรอยู่ล่างคลิปครับผม ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับคนกันตายน้องยังมีเลย น้องข้างใน มันทำขึ้นมาข้างบน
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยเอา
เอา
ยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ตัดชิ้นนั้นออกก่อน
ข้างในอย่างนี้
ตัดอะไปเลยตัดเลย เดี๋ยวค่อยไอ้นู้นเราค่อยลวงเรา อันนี้เป็นผึ้งไม่ใช่ผึ้งเลี้ยงนะครับผึ้งมันมาอาศัยอยู่ ในขนำในป่ายางนะครับ เป็นผึ้งหากินตามธรรมชาติเหมือนกันครับผม อันนี้ตัวจะเยอะหน่อย เพราะน้ำหวานมันอยู่ด้านบนครับมันยังมีน้ำหวานอยู่ด้านบนแอบอยู่ ลงไม่ถึง เดี๋ยวไว้เอาทีหลังครับ
มันก็ดูด้านใน
ตัดจากนั้นลงไปก่อน
ก่อน
น้ำผึ้งสวยครับ
ปาดนี่ถึงก่อนนะ
ได้ไป ผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ เพราะมัน มีอยู่ในแขนเสื้อผมตัว โอเคครับมาชมกันต่อครับผม ใครสงสัยอะไรให้โทรมาสอบถามได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับผม โทรมาถามเรื่องการเลี้ยงผึ้งถามได้นะครับผม แต่ถ้าถามซื้ออุปกรณ์เราไม่มีขายนะครับ ผมเน้นจะให้ว่า แนะนำให้ทำเลี้ยงเองครับ ถ้าการเลี้ยงผึ้งเราลงทุนเยอะไปมันก็ ไม่ได้อะไรครับผม ทำเป็นอาชีพเสริมได้ครับ ไม่แนะนำให้ทำเป็นอาชีพหลักครับ
1 2 3 3 4 2 5
ใส่ลงมา ตัดข้างบนได้ไหม ขึ้นไปตัดข้างบนได้ไหม ไหน นี่ครับ ขวดนี้ ไม่ค่อย มันแอบอยู่ด้านในครับเอาออกยากนิดหน่อย
พอเอามีดไปกันนะ
เยอะไหม
มันก็แค่ได้คุณ
มันลึกเกิน ถ้าขึ้นไปด้านบนไม่ได้
ขึ้นด้านบนไม่ได้ไม้มันอยู่ข้างในนี่
อ๋อ
เดี๋ยวฟันยิบ
ได้เอาเลยเอาเลย เอามีดแทงกันนู้นไม่ได้แทงตามยาวแทงจากฐานนู้น
ดูเต็มเลยรังปืน
มันยังแอบอยู่ด้านในเยอะเลยครับ
ไม่ได้ อืม เร็ว
นี่ครับน้ำยังก้อนเลยนะครับ
หนังพึ่งรวนเลย
ตัดตัว อย่าตัดลงทั้งนะ ก้อนนี้เกือบกิโล <laughs> ใหญ่มากครับน้ำผึ้งล้วนๆนะครับหนา หนามาก อีกชั้นนึงเลยคนกันหน่อยนู้น เฮ้ย รถได้ไหมจ๊ะ
อืม
นะครับ ได้หมดเลย รุนเลย
ไม่ออก
ตัดเป็นชิ้นนะก็ได้ น้ำผึ้งมันย้อยนะ
โอ้โหกี่ชั้นเนี่ย
โอ้อย่างเลยเนาะ มันลึกเกินข้างในเนาะ
น่าจะลึกไปนะ อืม
ย้อยเป็นขวด
อืม
อันนี้ออกยากนะครับมันย้อย น้ำผึ้งมันพาไปเก็บไว้ที่ลำบากหมดเลยครับ
อืม
นี่ครับ
เดี๋ยวไป ข้างในอีกสองชั้นมันขอพูดว่า เสร็จก่อนนะ
ไปแยกตัว น้ำผึ้งอยู่ในนี่พี่
อืม อืม พึ่งพี่ นี่ช่องดิ
เดี๋ยวค่อยไปแยกตัวทีหลังครับ เยอะมากครับน้ำผึ้งรังนี้ เกือบเต็มถังแล้ว ตอนแรกว่า 4-5 ขวดน่าจะกว่าแล้วครับ ตอนนี้ เอาเส้น
ต้อง คุย
โอ้โหมันโซนนั่นอยู่
ว่าน้อยๆไม่สนน้อยมั้ง
แต่ว่ารังไม่เยอะแต่เยอะ เยอะมากครับรังนี้ครับ ตอนแรกนึกว่ามันไม่กี่ขวดครับ ตอนนี้น่าจะหลายขวดแล้ว
คุณเดียวเนี่ย
ครับรังก็มีครับ
อืมครับทีเดียว ส่งถึง
ตอนนี้จะเห็นไม่ค่อยดีนะครับเพราะต้อง เอาแฟลชช่วยให้คนตีด้วยครับได้เห็นครับ มันมืด
ส่งถึงโอ้โหยัง
วันนี้ EP ที่ 7 นะครับผม มาเจอกันในบ้านในขนำร้างนะครับในป่ายางครับผม
โอ้โหลงอยู่ไหมจ๊ะ
อย่างเยอะนะครับด้านในก็ยังมีอีก ตัดชั้นนุ่นก่อน ชั้นนุ่นไหนนะ
ส่ง
ชั้นเล็กข้างใน
ยังไม่ยาว
นั่นน่ะลมมาเรียก
ข้างใน
นั่นน่ะ
ขอบคุณ เลยมีโอ้โหช่วงทำอย่างด้วย
นู่นตรงนู้นอย่างเลย
พอไม่เชิงจัง ยาวเลย หนังต้องรวน
นะครับน้ำผึ้งล้วนครับ นู่นเลย นู่นเลย เอา รวนแล้วครับ รวมผ่านร้อยเลย ใครสนใจจะเลี้ยงผึ้งโพรงป่าโทรสอบถามได้นะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขอฝากอีกหนึ่งอย่างนะครับเด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับผม อันตรายนะครับที่มาล้วงอยู่แบบนี้ <laughs> เพราะผมทำได้ครับมีชุด safety ถ้าเกิดมาตีตัวเปล่าครับรับรองได้ครับ เยอะครับโดนเยอะแน่ ขนาดมีชุดยังโดนเลยครับ นะครับน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายครับ
ยังอีกชั้น
ยังเยอะ เอาเห็นคนตีบอกว่ายังมีชั้นหนึ่งด้านในครับ
ไหนไม่ต้อง
มีชั้นหนึ่งจริงๆด้วยครับ อันนี้มันเป็นอยู่ในร่องไม้นะครับ น้ำหวานล้วนๆมันแอบอยู่ในร่องไม้ตอนแรกนึกว่ามันมีเท่าด้านนอก ถ้ามีเท่าด้านนอกมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ลองถึง
นะครับ
หรือลองก่อน
เดี๋ยว อันนี้สวยครับผม ก้นหัวน้ำสวยมาก นี่ครับน้ำช่ำๆเลยครับ อันนี้น้ำช่ำๆเลยนะครับ ครับผมหมดแล้วครับผม ไม่เหลือแล้ว <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้ตัวมันเกาะเป็นกลุ่มก่อนครับ แล้วค่อยเอารังมา เอากล่องมาใส่ตัวมันเพื่อย้ายรังครับผม ก็เป็นคลิปขนำในป่ายางนะครับผม EP 7 ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
Ya yang mau.